สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นตัวเลขเกี่ยวกับวันเกิดที่เป็นตัวเลข9คือเป็นตัวเลขสุดท้าย ที่จะบ่งบอกถึงนิสัยใจคอ ค่ะ เราเคยสังเกตใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมคนที่เกิดในครอบครัวเดียวกัน พ่อแม่คนเดียวกัน ทำไมนิสัย อุปนิสัยไม่เหมือนกัน ทั้งที่ได้รับการดูแลเลี้ยงดู เช่นเดียวกันมา นั่นมีตัวเลขเกี่ยวกับวันเกิด ที่มีอิทธิพลทำให้คนเรามีความแตกต่างกัน สำหรับวันนี้จะมาพูดถึงตัวเลขวันเกิดเลข9 คนที่เกิดวันที่ 9 18 27 มาฟังกันค่ะว่าบุคคลกลุ่มนี้จะมีอุปนิสัยเป็นอย่างไร ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ขอทุกท่านกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดคอมเมนต์ เพื่อที่จะให้คนที่ทำคลิปมีกำลังใจในการพัฒนาคลิปที่ดีๆต่อไปค่ะ คนที่มีเลขเกิดเลข 9 คนที่เกิดวันที่ 9 18 27 ซึ่งเลข 9 เป็นตัวเลขที่ดีมาก ที่เราท่านจะรู้กัน และในตัวเลขตัวนี้ก็จะดีมากเลย เพราะว่าคนที่เกิดเลข 9 นี้นะคะ เป็นคนที่มีพลังอำนาจ มีอำนาจบารมี มีเสน่ห์อยู่ในตัวของตัวเองแต่ละคน เป็นคนที่ดีมาก พูดจาตรงๆ เป็นคนอบอุ่น มีความคิดที่ลึกล้ำ มีเหตุมีผล จะทำการสิ่งใดก็จะมีการเตรียมการเป็นอย่างดีเยี่ยม เป็นคนฉลาด ในเรื่องความรัก ก็จะมีคนรัก ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ผู้ชายก็จะได้คู่ครองที่เหมาะสม เป็นคนเก่ง คนหรู แต่ถ้าหากเป็นผู้หญิงก็จะได้คู่ครองเป็นชายที่เป็นคนในเครื่องแบบ เป็นคนฉลาด และเป็นคนมีระเบียบ ถือว่าเลข 9 เป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยจะมีปัญหา เกี่ยวกับ หลายๆเรื่องก็ถือว่าอยู่ในระดับดีมากสำหรับเลข9ค่ะ และในเรื่องของเลข9นี้ก็ยังมีอะไรอีกมากมายที่จะ ว่าทำให้ ชีวิตเราดีขึ้นมากกว่านี้ประสบผลสำเร็จเครื่องประดับเป็นยังไงเราจะทำบุญจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อจะส่งเสริมบารมีเราแล้วก็ ชีวิตเราให้ประสบผลสำเร็จ มากยิ่งขึ้น ก็ต้องฟังในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะบ่งบอกถึง นิสัยใจคอ ในคนที่มีเลขเกิด 9 ก็คือคนที่เกิดวันที่ 9 18 แล้วก็ 27 ค่ะ การทาย เรื่องเกี่ยวกับเลขวันเกิดที่บอกนิสัยของแต่ละคนนี้นะคะ ถือว่าเป็นเรื่องของ สถิติส่วนมากที่พบแต่อาจจะมีบางส่วนแต่น้อยมากที่จะไม่คล้ายคลึง กับ ที่ดิฉันได้ทายไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นสถิติ ให้ทุกคนสามารถนำสิ่งที่ได้นี้ไป ประกอบ ไปปรับใช้กับตัวเองหรือว่า ไปปรับใช้ กับคนที่มีเลขเกิด เลข9นี้ที่เราทำงานร่วมกันหรือว่าบุคคลที่เราใกล้ชิดบุคคลที่เรารู้จักเพื่อที่จะทำให้ เราเข้าใจคนอื่น และก็สามารถ ปรับตัวทำงานร่วมกันได้อย่างมีความสุขและประสบผลสำเร็จในชีวิตค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ กล่าวคำว่าขอบคุณและก็ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ